อีกหนึ่งเกมที่เรารักและกระแสแรงในตอนนี้คงไม่พ้นเกม The Ragnarok ในภาคนี้จากที่ผมได้ทดลองเล่น Closed Beta ต้องบอกเลยว่าเล่นง่ายมาก โดยตัวกราฟิกหรืองานภาพจะเป็นแบบยุคคลาสสิก ยุค เก้าสิบ ตัวเกมจะปรับเปลี่ยนระบบเป็น auto ทำให้เล่นง่ายกว่าเวอร์ชันเก่ามากๆครับ เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการทดลองเล่นเพิ่มเติมในเซิร์ฟเวอร์เกาหลี ครบทุกอาชีพในคลาสหนึ่งจริงๆก็ไปถึงคลาสสองนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมขอพูดถึงคลาสหนึ่งก่อนละกัน ส่วนคลาสสองผมคิดว่าจะแยกเป็นอาชีพให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับภาคนี้นะครับเริ่มต้นคลาสแรกเนี่ยก็จะมี หก คลาสอาชีพด้วยกันนะครับ Swordsman เป็นอาชีพที่ใส่อาวุธได้หลากหลายนะครับ แต่ถ้าเลือกแบบเหมาะสมกับสายที่ต้องเล่นนะครับ จะมี สี่ แบบด้วยกันคือ แบบที่ หนึ่ง ดาบมือเดียว ไว้ตี monster ขนาดกลาง แบบที่ สอง ดาบ สอง มือ ไว้ตี monster ขนาดใหญ่ แบบที่ สาม หอกมือเดียว ตี monster ขนาดใหญ่ และแบบที่ สี่ หอก สอง มือ ตี monster ขนาดใหญ่ ในส่วนของ passive ดาบนะครับ ก็จะมีตอนที่เราเป็น Swordsman passive หอกเนี่ยก็จะมีตอนที่เราเป็น Knight นั่นเองสำหรับอาชีพ Swordsman ในช่วงแรกนะครับ เราจะใช้สกิล Bash ในการฟาร์มเป็นหลัก เช่น quest หลัก quest รอง quest กระดาน หรือการฟาร์มนอก map ส่วนสกิล Magnum Break ไว้ฟาร์มตอนลงหอ คู่กับสกิล Provoke หรือยั่วยุได้นะครับสำหรับ passive ดาบก็เลือกเอาเลยว่าจะเล่นดาบมือเดียวหรือ สอง มือ เพราะ damage ต่างกันไม่มากในช่วงแรกนะครับ ส่วนค่า status ตอนเป็น Swordsman แนะนำให้ลง Strength ล้วน หรือจะแบ่งเป็น Strength สอง Luck หนึ่งก็ได้ จุดเด่นของ Swordsman มีความอึดยั่วยุศัตรูและเคลียร์ monster เป็นกลุ่มได้ดีครับ Mage ในช่วงแรกจะใช้สกิล Soul Strike ฟาร์มเป็นหลักนะครับ เช่น quest หลัก quest รอง quest กระดาน หรือการฟาร์มนอก map อีกเช่นเคย เพราะสกิล Soul Strike เนี่ยเป็นสกิลที่ไล่ไวสุดและ cooldown ศูนย์ส่วนสกิลเพิ่มเติมถ้าใช้ลงหอเนี่ยสามารถเลือกสกิล Firewall มาเพิ่มเติมได้ ส่วน passive ที่ผมแนะนำนะครับก็จะมีเด้ง เอช พี กับสกิล Energy Code หรือพูดง่ายคือสกิลโล่นั่นเอง ส่วนค่า status ในช่วงแรกนะครับก็จะลง INT เป็นหลักเลย พอขึ้นคลาสสองเนี่ยค่อยลง DEX ต่อนะครับเพื่อให้ไล่สกิลไวขึ้นนั่นเอง จุดเด่นของ Mage นะครับฟาร์มไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับแล้วก็มี passive เด้ง เอช พี ด้วย Thief เป็นอาชีพที่เล่นยากในคลาสแรกเลยก็ว่าได้ เพราะไม่มีสกิลฟาร์มที่โดดเด่น อย่างสกิล Pierce ก็ cooldown สิบ วิ สกิลอื่นก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องการทำ damage สักเท่าไหร่ หลักๆจะเน้นไปทางตีธรรมดากับ passive Double Attack ในช่วงต้นเกม เอาง่ายๆจะเริ่มไปเก่งตอนขึ้นคลาสสองก็จะแบ่งเป็น สอง สายหลักๆคือมีดกับกาตานั่นเอง ทีนี้มันก็จะมีสายแยกย่อยไปอีกนะครับ อย่างสายมีดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองแบบด้วยกันก็คือมีดธรรมดาก็จะอัพ Strength AGI มีด cri ก็จะอัพ AGI กับ Luck แล้วก็จะเป็นสายกาต้าก็จะแบ่งเป็นอีกสองแบบนะครับ แบบแรกจะเป็นกาต้า Sonic Bolt นะครับ ก็จะอัพ AGI กับ Luck รองมาก็คือค่า DEX อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นกาต้า cri นะครับอัพ AGI บวก Luck นะครับรองมาเป็น Strength สำหรับคลาสแรกจะดูไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แต่เวอร์ชันนี้เนี่ยแป๊บๆก็คลาสสองแล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าจะไม่เก่งเนาะเพราะว่าคลาสสองก็โหดแน่นอนครับ Acolyte เวอร์ชันนี้ต้องบอกเลยว่าฟาร์มดีฟาร์มง่ายใกล้เคียงกับ Archer เลยก็ว่าได้ สกิลหลักที่เราเล่นแต่แรกนะครับ และฟาร์มยาวๆเลยคือสกิล Holy Light อาวุธของสายนี้เนี่ยแนะนำเป็นคาถานะครับจะช่วยในเรื่องของการไล่ไว ส่วนคลาสสองเนี่ยค่อยไปเพิ่มเติมสกิล Magnus ก็ได้ ส่วนสกิล buff กับพวก passive ก็มีให้เลือกเยอะตั้งแต่คลาสแรกนะครับ ถ้าผมแนะนำให้เอา passive เนี่ยก็จะเป็น Divine Protection นะครับ กับสกิล buff ป้องกันอย่าง Angelus และท้ายสุดนะครับเป็น buff Blessing นะครับเสริมค่า status ให้กับทีมสำหรับค่า status ที่แนะนำนะครับก็คือ Int นำ Dex ตามรองลงมาก็จะเป็น Wis นะครับ Merchant ส่วนตัวมองว่าเป็นอาชีพที่เล่นยากนิดหนึ่งในช่วงแรกนะครับ เท่าที่เห็นจะมีเล่นอยู่ สอง สายหลักๆนะครับ สายแรกก็คือ Strength บวก Luck ตีแรงบวกคริสายที่สองเนี่ยจะเป็น Strength บวก AGI ก็คือตีแรงบวกตีไวนะครับ สกิลหลักที่ใช้นี่คือ Mammo Knight ใช้เงินทีละ สิบ เซนนี่ เอาจริงสกิลนี้ก็ไม่ได้แพงนะครับสำหรับสกิล Mammo Knight เนาะ ให้อัพแค่ แปด พอนะครับ เดี๋ยวเราใช้ไอเทมแหวนเนี่ยเพิ่มเลเวลเอาได้นะครับ และจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเอาสกิล buff ตะโกนเพิ่ม luck นะครับ อัพให้เต็มเลย และตามด้วยการอัพ passive Strength ให้เต็มเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ตามด้วย passive drop ของนะครับ อัพไป หนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นอัพ passive ซื้อของลดราคานะครับ อัพ ห้า ให้หมดเลย ส่วนรถเข็นเนี่ยอัพแค่ หนึ่ง นะครับ ที่เหลือก็ลง point ให้ครบ สามสิบเก้า point เพื่อไปคลาสสองก็พอนะครับสำหรับพ่อค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟาร์มไวอะไรมากนะครับ แต่จุดเด่นมันก็ชัดเจนว่าโดดเด่นมาทางการค้า เช่นซื้อของในร้านค้าลดราคาทำให้ประหยัดกว่าอาชีพอื่นเป็นต้นนะครับ Archer เป็นหนึ่งอาชีพยอดนิยมในทุกภาค ฟาร์มง่าย ฟาร์มไว ภาคนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ status ก็จะแบ่งเป็น สอง สายคือ แบบแรกสายยิงไว อัพ Dex นำ AGI ตาม แบบที่ สอง สายยิงติด cri อัพ Dex นำ AGI สัก สี่สิบ แล้วก็ตามด้วย luck ทั้งหมดนะครับ สกิลหลักที่จะใช้นะครับก็จะเป็น Double Strafe นะครับกับ Arrow Shower จากนั้นเนี่ยก็อัพ Passive Eagle Eye นะครับเพิ่มระยะการโจมตีให้ไกลขึ้น ตามด้วยการอัพ Passive Eagle Heart นะครับเพิ่ม damage ให้กับศัตรูที่อยู่ไกล จากนั้นก็อัพ buff เพิ่ม Dex และท้ายสุดครับอัพ Passive สร้างลูกธนู จุดเด่นหลักของ Archer นะครับก็คือฟาร์มไวเก็บเวลไว มันจะเป็นอาชีพแรกๆที่คนชอบเคลียร์คอนเทนต์หาไอเทมเป็นอาชีพแรกนั่นเอง จากประสบการณ์การเล่นเกม Ragnarok จริงๆ ทุกอาชีพมันเก่งหมดนะครับ ถ้าของถึงเงินถึงเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติของเกม Ragnarok เลยก็ว่าได้ ฉะนั้นเลือกเล่นอาชีพที่ชอบได้เลยนะครับ หรือใครจะเล่น สองสาม อาชีพพร้อมกันก็ยังได้นะ เอาเป็นว่าไม่ต้องห่วงว่าอาชีพนี้จะไม่เก่งสู้คนไม่ไหว ถ้าคุณมีเวลาฟาร์มหาของ หรือใช้พลังการเติมเข้าไป มันก็เก่งขึ้นตามนั้นเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า